หวัดดีพี่น้อง วันนี้มาทำไก่ต้มน้ำปลาครับ มาเลยกันเลย ตะไคร้ครับ กระเทียมครับ หอมแดงครับ รากผักชีครับ วันนี้ใช้น่องไก่ติดสะโพกครับ จำนวน 1 กิโลนะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำหวาน 3-4 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว 4 ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความนัวด้วยแป้งหวานครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด 1,500 ml ปิดท้ายด้วยพริกไทยดำ จับเวลา 40 นาที สุกแล้วนำเสิร์ฟลงจานครับ สูตรนี้ทำง่ายมากครับ ไม่ยุ่งยาก กินคู่กับน้ำจิ้มสามรสเต้าเจี้ยวครับ เดี๋ยวใครอยากได้สูตรน้ำจิ้ม ติดตามในคลิปต่อไปได้เลยครับ เดี๋ยวจะมาแจกสูตรน้ำจิ้มให้นะครับผม เนื้อไก่มีความเด้งนุ่มมากครับ ตัวหนังยังติดกับเนื้อไก่อยู่นะครับ จิ้มคู่กับน้ำจิ้มสามรสเต้าเจี้ยวครับ ลุยครับ อร่อยมากครับผม ลองไปทำตามกันเลยนะ